ก็วันนี้เราพาลูกค้ามาดูที่ดิน พอดีมีเพื่อนเขาทักมาสนใจมาดูที่ดิน พอดี มีนายทุนเนี่ยสนใจ ซึ่งระบุไว้ว่าสนใจที่ติดใกล้โรงพยาบาล นะก็เรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งอยู่โซนนี้ ก็ อยู่ไม่ไกลกับโรงพยาบาลสายบุรี นะที่ตรงนี้มันมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดห้อง ซึ่ง ถ้าระยะจากนี้ไปที่โรงพยาบาลเนี่ย เอ่อมันก็ประมาณประมาณ สามร้อย สามร้อยเมตรเนาะ ซึ่งโซนนี้ มันจะมีการสร้างบ้านแล้วเริ่มสร้างบ้านเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบ้านตรงนี้ก็เป็นบ้านฝั่งนี้ก็เป็นบ้าน ก็ที่ตรงนี้ เหมาะที่จะ ทำเป็น บ้านบ้านให้เช่าก็ได้เนาะ หรือสร้างบ้านขายก็ได้ หรือถ้าเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าสร้างบ้านซื้อที่ตรงนี้สร้างบ้านเนี่ยก็ไม่ไกลกับ ที่ทำงาน ซึ่งถ้าเรามาจากถนนเนี่ยถนนหลักเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณแค่ สองร้อยเมตรได้ไหม ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็เข้ามาเนี่ยถึงหน้าแปลงตรงนี้เลย ซึ่ง ที่เนี่ย ถมที่ให้เรียบร้อยแล้วมีโฉนดพร้อมโอน ด้านหลังนี้จะเป็นวิวเป็นต้นไม้นะเป็นบรรยากาศร่มรื่นอ่ะอืม ก็ มีเพียงแค่ แปดห้องเท่านั้นราคาเนี่ยเพียงแค่ห้องละ สี่แสนบาทนะก็แปดห้องราคาห้องละสี่แสนบาท ก็สามารถที่จะ คุยกันได้ราคานี้นะ ก็ถ้าสนใจก็ทักเบคอลีมาได้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์นี้ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ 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 หก แปด แปดแล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หรือติดต่อในเพจ Smile Home บ้านและที่ดิน เยอะ